สิ่งที่นักจับปลาในป่ากลัวที่สุด เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับพี่ไห่ เพราะเขาไม่ใช่พี่สาม ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับพี่สะใภ้ในกรงปลา พี่ไห่ก็ยังคงกลัวอยู่บ้าง แน่นอน นอกจากกลัวแล้วยังมีความเกลียด เพราะพี่สะใภ้เข้าไปในกรง ความเป็นไปได้มากที่สุดคือมีปลาตัวใหญ่เข้าไป ทำให้พี่สะใภ้ตามเข้าไปกินปลาที่จับได้ แต่ถึงจะกลัวก็เถอะ แต่การจับปลาขนาดใหญ่นี้ กรงไม้ไผ่พี่ไห่ก็ยังไม่สามารถละทิ้งได้ ปีนขึ้นที่สูงแล้วเปิดกรงปลา ใช้หินตีผิวน้ำในกรง พี่สะใภ้ข้างในก็หันหลังออกไปอย่างเรียบร้อย จากนั้นพี่ไห่ก็ไปยังกรงปลาถัดไป น่าเสียดายที่ข้างในไม่มีอะไรเลย เพราะน้ำที่นี่ค่อนข้างตื้น ปลาตัวใหญ่เข้าไปยาก และกรงปลาที่อยู่ตรงหน้านี้ แทบจะเรียกได้ว่าถูกน้ำในแม่น้ำท่วมทั้งหมด ความคาดหวังของไห่เกอต่อกรงปลานี้ค่อนข้างสูง เมื่อกรงปลาถูกไห่เกอดึงขึ้นมาจากน้ำอย่างช้าๆ กรงปลาขนาดใหญ่นี้ไม่ทำให้เขาผิดหวัง เพราะข้างในมีปลาตัวใหญ่ ทันใดนั้นน้ำก็แตกกระจาย ทำให้ไห่เกอดีใจมาก เขาหายใจเข้าลึกๆอย่างช้าๆ ปรับตำแหน่งอย่างรวดเร็ว สุดท้ายก็สามารถดึงกรงปลาขึ้นเรือได้สำเร็จ และปลายักษ์ในกรงก็เผยโฉมออกมาอย่างเต็มที่ นี่คือปลาทาป่าที่มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ จิน การจะเอามันออกมาไม่สามารถเทออกมาได้โดยตรง เพราะเรือประมงเล็กเกินไป ปลาตัวใหญ่จะกระโดดออกไปได้ง่าย ไห่เกอใช้วิธีการร้อยเชือกปลาภายในกรงก่อน แล้วค่อยนำมันออกมา เรียกได้ว่าเป็นวิธีที่มั่นคงมาก ต้องบอกว่าปลาตัวนี้ไม่เพียงแต่ใหญ่ และสีของตัวปลาก็สวยงามมาก คุณเชื่อได้ไหม ตะกร้าไผ่ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่กลางอากาศตรงหน้านี้ มันกลับเป็นกับดักจับปลา อย่าได้ดูถูกโครงสร้างง่ายๆของมัน ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ผลการจับปลาดีเกินคาด คนที่คิดค้นกับดักแบบนี้ สมองต้องไม่ธรรมดาแน่นอน และชาวประมงชื่อบุริลา ก็คือผู้คิดค้นและผลิตกับดักนี้ เขาไปยังใจกลางป่า ตัดไผ่สดๆมาบ้าง จากนั้นใช้มีดสับแบ่งกิ่งไผ่ออกเป็นสองส่วนจากกลาง เพื่อแยกเป็นไม้ไผ่เล็กๆนับไม่ถ้วน ต่อจากนั้นเขาจัดเรียงไม้ไผ่เหล่านี้ตามลำดับ และทอดผ่านกันไปมา เพื่อประกอบเป็นตาข่ายไผ่ขนาดใหญ่ กระบวนการนี้ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลย ถ้ามีขั้นตอนใดขัดข้อง ก็อาจทำให้ความมั่นคงของตาข่ายไผ่ได้รับผลกระทบ โชคดีที่คูริลามีฝีมือที่ฝึกฝนมานานถึง สามสิบ เดือน ในที่สุดภายใต้การกำกับดูแลอย่างเข้มงวดของทีมผู้ผลิตที่ถือเค เขาก็สามารถประกอบตาข่ายไผ่ได้สำเร็จ หลังจากผูกเชือกสามเส้นรอบตาข่ายไผ่ เขาก็รีบนำมันไปที่ริมแม่น้ำทันที แต่มีแค่ตัวกับดักทำจากไผ่ยังไม่พอ คุริรักยังต้องทำเครื่องจักรยกง่ายๆอีก ดังนั้นเขาจึงกลับไปในป่าอีกครั้ง เพื่อหาไม้ไผ่ที่หนาและใหญ่กว่า ไผ่ ไม่แปลกใจที่ไผ่ถูกยกย่องว่าเป็นพืชแห่งการเอาชีวิตรอดในป่า มีพวกมันก็สามารถในที่โล่ง สร้างเครื่องมือใดๆที่พึ่งพาเพื่อการอยู่รอด คุริระจึงใส่ไม้ไผ่เล็กสองอัน ลงไปที่ด้านข้างของไม้ไผ่ที่หนา แล้วใส่ไม้ไผ่เล็กอีกอันหนึ่ง เข้าไปที่ตรงกลางของไม้ไผ่ที่หนา จากนั้นเขาก็ลากตาข่ายไผ่ลงไปใต้น้ำทันที หลังจากนั้นใช้เชือกผูกไม้ไผ่สามอันตามลำดับ ผูกเชื่อมต่อกัน หลังจากทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เห็นคุริลากำลังดึงไม้ไผ่ในมืออย่างแรง ณ ขณะนั้นตาข่ายไผ่ที่จมอยู่ใต้น้ำก็ถูกดึงขึ้นมากลางอากาศทันที นี่ก็พิสูจน์ได้ว่าคุริลาได้สร้างกับดักจับปลาด้วยมือเองเสร็จสมบูรณ์ และผลการจับอะไรบ้าง มาลุ้นกัน หลังจากที่กับดักถูกจมลงไปในน้ำอีกครั้ง คุริลาก็หยิบออกมา กล้วยป่าที่เพิ่งเก็บมา หลังจากปอกเปลือกออก เขาก็ไม่ลังเลที่จะโยนกล้วยลงไปในน้ำเพื่อเป็นเหยื่อ แล้วเขาก็เริ่มนั่งกินอย่างอร็ดอร่อยบนฝั่ง จริงๆแล้วไม่ถึงสิบนาทีเลย กล้วยใต้น้ำก็ดึงดูดปลาช่อนที่หิวโหยมา เมื่อคุริลาไปตรวจสอบห้องเก็บปลา สถานการณ์ข้างในทำให้เขาตะลึงในทันที ดังนั้น เขารีบด้วยความตื่นเต้นไปดึงตะกร้าไผ่ใต้น้ำขึ้นมา โหตะกร้าไผ่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว ข้างในมันมีปลาน้ำจืดห้าหกตัวที่กระโดดไปมาอย่างมีชีวิตชีวา ต้องบอกว่ากับดักนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างมีมนุษยธรรม ตาข่ายที่ใหญ่โต สามารถกรองปลาที่มีขนาดเล็กเกินไปออกได้อย่างง่ายดาย ตามมาด้วย คุริระก็เอากรงไผ่ส่วนตัวของเขามา